รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Kaset panlan Kaset panlan
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเรา บริษัท ที พี Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้ คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา ที พี Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท ที พี Convergence จำกัด โทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี คอนเวอร์เจนซ์ ดอท คอม
Kaset panlan
ช่วงเกษตรทอล์ค
เกษตรพันล้านช่วงเกษตรทอล์กในวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักข้าวหอมมะลิสายพันธุ์ใหม่ ที่เพิ่งแถลงข่าวเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ ณ ห้องประชุมวันไวยากรณ์ ตึกโดม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ ข้าวสายพันธุ์ใหม่นี้คือข้าวพันธุ์ธรรมศาสตร์ ข้าวนี้จะแตกต่างอะไรกับข้าวพันธุ์อื่นๆนั้น อย่าเสียเวลาอยู่เลย เรารับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่พิเศษวันนี้นะครับขออนุญาต พูดถึงเรื่อง ข้าวหอมมะลิธรรมศาสตร์นะฮะ ผมเองก็ไม่รู้ต้นไหนนะครับที่เป็นข้าวหอมมะลิธรรมศาสตร์ตั้งอยู่หลายต้นเนี่ยนะครับแต่ว่าเรียนท่านทั้งหลายว่าท่านรองศาสตราจารย์ดรบุญหงษ์จงคิดนะครับนั่งอยู่ซ้ายมือผมเนี่ยอาจารย์จากคณะ วิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับอาจารย์หลายท่านซึ่งนั่งอยู่นี้ได้ร่วมกันคิดค้นพันธุ์ข้าวหอมมะลิใหม่ขึ้นนะครับความจริงเขาจะเป็นการพัฒนาจากพันธุ์ข้าวหอมมะลิเดิมที่มีอยู่แต่ว่าเป็นการทำขึ้นเพื่อเปิดตัวครั้งแรก ข้าวหอมมะลิอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ดรบุญหงษ์คงบรรยายลงรายละเอียดนะครับแต่คร่าวๆคือว่าเป็นข้าวหอมที่สามารถทนทานต่อสภาพอากาศเป็นพิเศษแล้วก็สามารถปลูกได้ปีละหลายครั้งนะครับซึ่งก็จะช่วยให้ชาวนาไทยนะครับคนที่ทำข้าว แต่ไม่รู้ขายได้หรือไม่ตรงนี้ ทำข้าวได้ปีละหลายครั้งนะครับสามารถจำหน่ายข้าวได้เยอะมากขึ้นซึ่งเป็นปณิธานของธรรมศาสตร์อยู่แล้วนะครับว่าธรรมศาสตร์เพื่อประชาชนเราก็อยากช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะชาวนาซึ่งเป็น คนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับก็อยากเรียนว่า รายละเอียดทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ดรบุญหงษ์จงคิดคงได้นำเสนอพวกเรานะครับ
ขาวดอกมะลิจริงๆก็คือปลูกได้ครั้งเดียวในฤดูฝนหรือนาปีนะฮะเพราะฉะนั้นข้าวคุณภาพเช่นนี้เนี่ยที่เราจะแข่งกับเวียดนามแข่งกับ ประเทศอื่นๆเนี่ยได้ก็ต้องเป็นข้าวคุณภาพเพราะว่าเนื่องจากค่าแรงเราเริ่มสูงขึ้นนะเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ปลูกได้หลายครั้งต่อปีอันนี้ก็เลย ผมก็เลยนำ วิธีการเทคโนโลยีการปรับปรุงพันธุ์ข้าวขึ้นมาโดยการนำเอาข้าวเปลือกของดอกมะลิเนี่ยไปอาบรังสีโดยใช้รังสีแกมมาความเข้มข้น ยี่สิบ กิโลเรสนะฮะเสร็จแล้วก็ ดำเนินการตามขั้นตอนนะของเทคโนโลยีก็คือคร่าวๆก็คือว่าหลังจากเมล็ดที่อาบรังสีเราเรียกว่าเมล็ด เอ็ม หนึ่ง นะฮะหรือชั่วรุ่นที่หนึ่งเอาเมล็ด เอ็ม หนึ่ง ไปปลูกนะครับ ก็จะได้เป็น ต้น เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ผลิตเมล็ด เอ็ม สอง บนต้น เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เราก็เอาเมล็ด เอ็ม สอง นี่ไปปลูกต่อ นะฮะ เอ็ม สอง นี่จะเริ่มกระจายตัวคือมีการ mutation หรือเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นคราวนี้วัตถุประสงค์ของผมก็คือคัดเลือกต้นที่ไม่ไวต่อช่วงแสงในการออกดอกก็คือ ผมก็จะปลูกในช่วงที่มีแสงยาวมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะฮะถ้าต้นไหนออกดอกได้ในช่วงนั้นเนี่ย ก็จะถือว่าได้กลายพันธุ์ไปแล้วไม่ไวต่อช่วงแสงเปรียบเทียบกับขาวดอกมะลิพันธุ์เดิมจะไม่ออกดอกในช่วงนั้นผมก็คัดเลือกมานะครับแล้วก็อีกอันผมก็คัดเลือกต้นที่เตี้ยต้นเตี้ยมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยไปมากๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีก็ตามนะต้นมันจะไม่ล้มเหมือนกับดอกมะลิดอกมะลิจะจำกัดแง่ปุ๋ยเพราะฉะนั้นผลผลิตก็จะจำกัดนะฮะ ถ้าเราสามารถใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้นไปได้อีกปริมาณหนึ่งผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ต้นจะไม่ล้มเพราะว่าฟางแข็งกว่าดอกมะลินะแล้วที่สำคัญอีกอันคืออายุเก็บเกี่ยวสั้นถ้าเป็นดอกมะลินี่บางทีส องร้อย วันก็ยังไม่ออกดอกขึ้นอยู่กับช่วงแสงใช่ไหมแต่อันนี้ก็จริงๆไม่ถึงร้อยวันเราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วก็ต้นเตี้ยนอกจากนั้นผมก็ทดลองปลูกในสภาพข้าวไร่ไม่มีน้ำขังเลยก็สามารถให้ผลผลิตได้ดีต่ำกว่าในนาดำที่มีน้ำขังเล็กน้อยเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นหลักการอันนี้เราสามารถจะปลูกในเมืองได้เลยนะผมปลูกทดลองในแปลงผักร่วมกับผักอินทรีย์นะก็สามารถให้ผลผลิตได้ดีผมก็เอาฟางเก็บเกี่ยวแต่เอาฟางคลุมแปลงต่อนะแล้วก็สามารถปลูกได้ในกระถางเอ่ยบนคอนโดอะไรเอ่ยก็ให้ชาวนาที่อยู่ใกล้ๆกับนักศึกษาไปทดลองนะฮะโดยเฉพาะนักศึกษาปริญญาโท คุณวุฒิชัยที่อยู่ในทีมงานวิจัยผมนะ คุณวุฒิชัยนี่ก็ บ้านเขาทำนาจริงๆแล้วก็ให้ไปปลูกขยายพันธุ์มาสามครั้งแล้วปรากฏให้ผลผลิตดีมากนะฮะประมาณเก้าร้อยกว่ากิโลต่อไร่ซึ่งถือว่าเยอะนะมาเปรียบเทียบดอกมะลิประมาณสักสี่ร้อยก็เก่งแล้วนะถ้าสภาพนั้น ปลูกมาสามฤดูกาลก็ไม่มีการกลายพันธุ์อะไรทั้งสิ้นนะ ต้นสม่ำเสมอแล้วก็อายุเก็บเกี่ยวก็สม่ำเสมอคุณภาพการหุงต้มทุกอย่างวิเคราะห์ในแลบแล้วก็เหมือนดอกมะลิทุกอย่างหอมนุ่มกว่าแต่ข้อดีที่มากกว่านั้นคือทนแล้งได้ดีกว่าเราดูลักษณะระบบรากอะไรรากจะยาวกว่าหนาแน่นกว่าทำให้ทนแล้งได้ดีกว่าแล้วก็ยังต้านทานแมลงที่สำคัญเช่นหนอนกอนะ หนอน ม้วนใบนะแมลงสองตัว แล้วก็ต้านทานโรคที่สำคัญคือไส้เดือนฝอยรากปมไส้เดือนฝอยรากปมจะเป็นศัตรูที่สำคัญเมื่อเราปลูกแบบข้าวไร่คือไม่มีน้ำขังเนี่ย จะเห็นว่าพันธุ์นี้เมื่อเปรียบเทียบกับขาวดอกมะลิเนี่ยเขาสามารถจะทนคือจำนวนปมที่เกิดเนื่องจากโรคไส้เดือนฝอยเนี่ยน้อยมากกว่าดอกมะลิแล้วผลผลิตที่ลดลงเนื่องจากการเข้าทำลายของไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ยลดลงน้อยกว่าดอกมะลิและพันธุ์อื่นๆนะฮะ แล้วก็ยังต้านทานหนอนม้วนใบอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นศัตรูที่สำคัญเหมือนกันนะ แล้วจากการทดลองทดสอบผลผลิต ผมไปปลูกในที่ต่างๆนะประมาณสักห้าสถานที่ทดลองเนี่ยจะเห็นว่า มันมีเสถียรภาพในการให้ผลผลิตเนี่ยสูงกว่าพันธุ์อื่นๆและดอกมะลิอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าในสภาพสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันเช่นดินเป็นกรดดินเปรี้ยวดินเค็มอะไรพวกนี้นะ สามารถปรับตัวได้ดีนะผลเฉลี่ยออกมาเนี่ยสม่ำเสมอนะกว่าพันธุ์อื่นๆกว่าดอกมะลิพันธุ์ดั้งเดิมนะเพราะฉะนั้นผมตอนนี้ก็กำลังทำการทดลองต่อก็คือ หลายๆปีมารวมกันแล้วก็หลายๆ location ที่ปลูกเนี่ยมารวมกันแล้วจะหาเสถียรภาพอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับวิเคราะห์คุณภาพนะอื่นๆต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ได้รับทุนสนับสนุนวิจัยจาก ทุนมหาวิทยาลัยวิจัยก้าวหน้านะที่ท่านอธิการนะ คอยดูแลอยู่นะฮะก็ ทำการทดลองมาประมาณย่างปีที่ห้านะฮะซึ่งก็น่าจะได้ผลแต่เสียดายว่าตอนน้ำท่วมเมล็ดพันธุ์ที่ผมเก็บไว้เนี่ยหายไปเยอะไม่งั้นป่านนี้ก็คงจะได้ขยายพันธุ์แล้วก็อาจจะแนะนำได้ ผมก็จะนำไปจดทะเบียนซึ่งจะไปในวันพุธนี้ ได้รับการคัดเลือกจากคณะวิทยาศาสตร์ให้ผมไปแสดงประกวดพันธุ์ที่เจนีวา มีเกษตรกรบางรายที่ผมดูแลได้ผมก็ให้ลองปลูกดูเพราะว่า เนื่องจากว่าเรายังไม่อยากให้ไฟแพร่หลายมากนั้นเดี๋ยวจะเกิดการปนหรือเกิดการขโมยกันนะ นะซึ่งถ้าเราสามารถจะ ควบคุมคือจด ทะเบียนรับรองพันธุ์ได้แล้วตรงนั้นก็จะเริ่มกระจายสู่เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจได้มากขึ้นนะครับกรณีของไอ้ เมื่อกี้บอกไส้เดือนฝอยรากปมใช่ไหม เราจะคำนวณเป็นว่าผลผลิตลดไปเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับขาวดอกมะลิใช่ไหมร้อยห้าก็ถ้าเราคำนวณเป็นราคาตรงนั้นเราก็สามารถจะคำนวณได้เลยนะฮะโดยการดูจากผลผลิตที่ลดลงไปเท่าไหร่นะฮะเมื่อเปรียบเทียบปลูกในแปลงที่มีโรคอันนี้ระบาดนะฮะก็จะทราบได้ขึ้นอยู่กับว่าราคาข้าวตรงนั้นเท่าไหร่แต่คิดว่าคุ้มค่าเพราะว่าห่างกันเยอะห่างกันหลายเปอร์เซ็นต์ก็ จะไม่มีข้าวดีดข้าวอะไรข้าวดีดนี่ก็คือจะมีเมล็ดวัชพืชหรืออะไรไปปนก็คือเนื่องจากความสะเพร่าของเราไม่รู้จักที่จะทำความสะอาดหรือไม่หรืออาจจะใช้ภาชนะ ที่จะไปปลูกข้าวอันนี้ร่วมกันใส่เมล็ดพันธุ์นี้นะมันทำให้เกิดอันนั้นได้แต่ยังตอนนี้ยังไม่ปรากฏนะครับ อันนี้จะให้มากกว่าขาวดอกมะลิพันธุ์แท้นั่น ประมาณสักสี่ร้อยกิโลกรัมนะฮะก็มีเป้าหมายถ้าหลังจากจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็จะเริ่มทำการขยายพันธุ์แล้วก็จะ ส่งเสริมสู่ชาวนาในบริเวณใกล้ๆมหาวิทยาลัยก่อนเพราะตอนนี้ผมเข้าไปเยี่ยม ก็มีคนขอเมล็ดเยอะแต่ผมยังไม่ให้เพราะว่าเนื่องจากเรา ต้องรักษาความปลอดภัยไว้นิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับการจดทะเบียนอะไรแล้วก็ไอ้ที่ผมบอกถึงน้ำท่วมนั้นก็นำเมล็ดให้สูญหายไปเยอะนะฮะก็เลยยังขยายพันธุ์ไม่ทันด้วยต่อไปก็จะขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งเสริมนะให้เกษตรกร ปลูกนะแล้วก็ร่วมกับการ ผลิตในแง่ของการขายเมล็ดพันธุ์
เป็นยังไงบ้างคะกับพันธุ์ข้าวหอมมะลิธรรมศาสตร์ เกษตรกรท่านใดสนใจเมล็ดพันธุ์ข้าว ก็สามารถติดต่อไปกันได้เลยค่ะ โทร ศูนย์สอง หกหนึ่งสาม สามศูนย์สามศูนย์ หรือ ศูนย์สอง ห้าหกสี่ สี่สี่สี่ศูนย์ ต่อ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดถึงแปด ได้ตามวันและเวลาราชการนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ เกษตรทอล์กต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมพืช ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีฤทธิ์เป็นด่างละลายน้ำได้ ด้วยสารประกอบอินทรีย์ที่เกิดจากโมเลกุลของสารหลายชนิดรวมตัวกัน เช่น humic acid ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สารผสมเข้มข้นของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตหลายชนิด กับธาตุอาหารเสริมในรูปแบบของสารดีเล็ก ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลพืชได้โดยตรง ปรับสภาพดินเหนียวให้คลายตัวออก ทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทสะดวก ทำให้ดินดูดซับแร่ธาตุได้ดี รากพืชแผ่ขยายได้ง่าย พืชเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลย
เกษตรพันล้าน
ช่วงเทคโนโลยีเกษตร
สำหรับสัปดาห์นี้เรามาติดตามช่วงเทคโนโลยีเกษตรต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ
ผลการประหยัดเข้ามาร่วมโดยโครงการหลักๆเป็นโปรเจกต์ที่สนับสนุนและ สนับสนุนโดยโดยผู้บริหารระดับสูงนะครับเช่นการเปลี่ยน พลังงานไฟฟ้าจากไฟส่องสว่างนะครับแสงอาทิตย์ด้านหน้ามาเป็นพลังงาน ธรรมชาตินะครับก็คือแสงแสงอาทิตย์มาใช้ในการส่องสว่างบริเวณถนนด้านหน้านะครับอันนี้ก็เกิดจาก ส่วนหนึ่งของ small group และส่วนหนึ่งที่เป็นโปรเจกต์เสนอผู้บริหารนะครับให้การสนับสนุนนะครับ และส่วนหนึ่งก็คือนี่คือโปรเจกต์ของพลังงานใช้ความร้อนผสมผสานในการใช้ในเครื่องซักผ้านะครับก็นี้เกิดจาก อี เอ ซี ที่สิบแปดนะครับผลการประหยัดคืนทุนนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังดำเนินการใช้งานได้อยู่นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ และโครงการนี้เป็นโปรเจกต์นะครับที่นำเสนอผู้บริหารว่าเราควรมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของ เครื่องกำเนิดนะครับ อี แวป นะครับจากใบพัดสี่ใบพัดเป็นสิบตัวนะครับซึ่งโปรเจกต์ตรงนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ต้องขออนุมัติจากผู้บริหารระดับสูงนะครับก็ได้อนุมัติลงมาและดำเนินการเปลี่ยนทำให้ค่าพลังงานของเรานะครับคิดเป็นผลประหยัดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อปีนะครับอันนี้สามารถทำให้เราก้าวสู่ดาวดวงแรกได้นะครับพอดาวดวงแรกเสร็จนะครับก็ยังผลการประหยัดพลังงานยังไม่ครอบคลุมนะครับพิสูจน์ได้เป็นบางเป็นบางหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นเราพอก้าวสู่ดวงที่สองนะครับ อี เอ ซี แต่ละ อี เอ ซี ก็นำเสนอเรื่องของโครงการต่างๆเข้ามาปรับปรุงเช่นนะครับปรับปรุงการจัดทำ จัดการเครื่องทำความเย็นนะครับซึ่งจากเดิมนะครับ คอมเพรสเซอร์หนึ่งเนี่ยกับสองเนี่ยเปิด standby ตลอดพอมีการใช้ อี เอ ซี เข้าไปดำเนินการจัดการนะครับก็ปรากฏว่าบางส่วนเราสามารถลดได้นะครับก็สามารถปิดปิดเครื่องดังกล่าวได้นะครับทำให้ผลการประหยัดของเราณตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณ สองแสน บาทต่อปีนะครับโครงการถัดไปครับ โครงการ ปิดการทำงานของเครื่องอัดอากาศสำรองนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ อี เอ ซี ที่หกนะครับที่นำเสนอผลงานเข้ามาร่วมกับผู้จัดการพลังงานร่วมกับกลุ่ม ซิป ครับอันนี้ก็เป็นผลงานของ อี เอ ซี ที่เขาคิดกระบวนการที่เขาอยู่ในห้องฟรีซนะครับ อี เอ ซี ที่หนึ่งนะครับ กระบวนการดังกล่าวก็คือช่วยกันปรับเปลี่ยนนะครับกระบวนการฟรีซสินค้าจากการ rotate สินค้านะครับให้เร็วที่สุดนะครับและได้สินค้าไม่มี และได้สินค้าตามความต้องการของลูกค้าก่อนที่จะดำเนินการออกจากห้องฟรีซนะครับอุณหภูมิสินค้าตรงตามสเปคลูกค้าต้องการนะครับผลการดำเนินงานดังกล่าวนะครับกลุ่ม อี เอ ซี ที่หนึ่งเนี่ยสามารถประหยัดได้ถึง เจ็ดแสน บาทต่อปี ครับอันนี้ก็คือผลพิสูจน์ในส่วนของการประหยัดนะครับก็ทำให้เราประหยัดถึงในในระดับปัจจุบันอยู่ที่เพิ่มขึ้นมา สี่จุดหก ล้านบาทรวมทั้งสิ้นจากเริ่มต้นถึงถึงจุดนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด ล้านนะครับและยังไม่พอนะครับ คาดว่าเราจะก้าวไปสู่ดาวดวงที่สามได้นั้นยังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงเพิ่มเติมอีกนะครับก็ล่าสุดนี้นะครับมี ผู้บริหารระดับสูงนะครับก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับการประหยัดพลังงานนะครับก็มองว่าน่าจะมีการปรับปรุงนะครับอีกสองส่วน ส่วนแรกก็คือนะครับ ได้รับการสนับสนุนนะครับเม็ดเงินเข้ามาเป็นโปรเจกต์นะครับการปรับปรุงประสิทธิภาพเครื่องทำน้ำร้อนแบบผสมผสานนะครับจากเดิมมีอยู่แล้วเป็นของผลงานให้ดียิ่งขึ้นและขยาย ในการใช้นะครับเรื่องของน้ำร้อนให้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งโครงการนี้เราคาดว่านะครับคาดว่าผลการประหยัดน่าจะอยู่ประมาณ สอง สองแสนสองหมื่น บาทต่อปีนะครับซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ และโครงการที่สองเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของนวัตกรรมกับการลงทุนนะครับที่และก็หน่วยงานของประสิทธิภาพนะครับที่วิเคราะห์อยู่แล้วว่าเดิมนะครับเครื่องจักรในการล้างตะกร้านั้นนะครับประสิทธิภาพประสิทธิผลยังด้อยอยู่นะครับเราพยายามพัฒนาและฟีดฟีดในการ speed ในการใช้นะครับก็ ยังไม่ประสบผลสำเร็จล่าสุดนะครับก็ได้รับ สิ่งหนึ่งที่เข้ามาก็คือมีการปรับเปลี่ยนนะครับเครื่องล้างตะกร้าซึ่งโครงการนี้นะครับก็ได้รับอนุมัติงบประมาณมาแล้ว
ครับก็ในส่วนของ เอ อี เอ็ม เอ เอส นะครับหรือย่อมาจาก อาเซียน Energy Management Scheme นะครับซึ่งก็เป็นระบบที่ทาง อาเซียนเราเนี่ยกำหนดขึ้นมาโดยมีมาตรฐานทางยุโรปเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับเอามาประยุกต์ใช้ ซึ่งในเมืองไทยเนี่ย เราเริ่มนำมาใช้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โทษที สองพันสิบเอ็ด นะครับคศสองพันสิบเอ็ด ในเมืองไทยเริ่มใช้ครั้งแรกทาง ซี พี เอฟ เราก็ได้ นำมาประยุกต์ใช้นะครับซึ่งระบบนี้เป็นระบบในเรื่องของการจัดการพลังงานนะครับที่เน้นในเรื่องของความร่วมมือของพนักงานแล้วก็เน้นผู้เชี่ยวชาญก็คือต้องมีผู้จัดการพลังงาน นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะต้องหาพื้นฐานของพลังงานให้ได้ ว่าเรามี Energy Baseline เท่าไหร่ นะครับ หลักเกณฑ์ในการทำของ เอ อี เอ็ม เอ เอส นะครับเขากำหนดไว้สามขั้นตอนก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นเขาให้ระดับหนึ่งดาวนะซึ่งระดับหนึ่งดาวเนี่ยก็จะมี ตัวมาตรฐานต่างๆเนี่ยก็คืออย่างน้อยเนี่ยต้องมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง นะครับ ที่เอามาประยุกต์ใช้จนกระทั่งมีประสิทธิผลนะครับอันนี้ก็จะได้ระดับหนึ่งดาว ในระดับสองดาวเนี่ยก็คือจะต้องมีผลประหยัดจากการตั้งโครงการหรือจากการดำเนินงานเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับพิสูจน์ได้ว่ามีผลประหยัดจริงจากการทำกระบวนการอันนี้เขาก็จะให้สองดาว นะครับส่วนในเลเวลที่สามเนี่ยก็คือระดับสามดาวเนี่ยก็คือผลประหยัดนั้นเนี่ยจะต้องมีความต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าทำไปปีหนึ่งประหยัดเสร็จแล้วก็เลิกกันไปจะต้องมีความต่อเนื่องอย่างน้อยเนี่ย สองถึงสามปีเอามาแสดงผลงานให้กับ committee ได้ได้เห็นก็จะให้ในระดับสามดาวแล้วถ้าเกิดว่าทางบริษัทหรือองค์การไม่ได้รักษาไว้ต่อนะก็จะไม่ออกใบ cer ต่อให้นะครับในแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะต้องมีการทำโครงการ นะครับจะต้องมีผลการทำโครงการเพราะว่าพลังงานเนี่ย ถ้าเราจะให้ประหยัดได้จริงๆเนี่ยนอกจากที่จะกระตุ้นจิตสำนึกของพนักงานหรือของคนในองค์การแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องมีการลงทุนบ้างนะครับเพื่อให้เกิด ภาพชัดเจนนะอย่างเช่น ถ้าเราจะประหยัดไฟเนี่ยถึงเราจะปิดไฟเราก็อาจจะได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะว่าเราเราติดตามความจำเป็นที่ต้องใช้แต่ถ้าเราต้องการประหยัดให้มากกว่านั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเลยว่าเราไม่ใช้ไฟจาก ฟอสซิลนะคือหรือไฟที่เกิดจากการผลิตทั่วๆไปเราอาจจะต้องมาใช้พลังงานทดแทนนะซึ่งก็ต้องมีการลงทุนเช่นเราใช้โซลาร์เซลล์แน่นอนแหละเราไม่ได้ใช้พลังงานจากที่ไหนเลยเราใช้พลังงานธรรมชาติอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับคือตัวเงินลงทุนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโครงการนั้นว่าเราเรา ลงทุนไปแล้วโครงการนั้นจะ ให้ผลเท่าไหร่ก็เราก็ต้องมาทำเรื่องของ feasibility นะครับคือความคุ้มทุน
น่าเสียดายที่ช่วงเทคโนโลยีเกษตรหมดเวลาซะก่อน ติดตามชมต่อในสัปดาห์หน้านะคะ
ปัญหาเกษตรกรไทยที่ผ่านมา ปุ๋ยแพง ปุ๋ยเกรดเอกระสอบละเป็นพัน ใช้ได้แค่ไร่เดียว น้ำหนักมากแบกไม่ไหว ค่าขนส่งแพง ต้องจ่ายคนหว่านปุ๋ยกระสอบละ ห้าสิบ บาท เป็นหนี้เป็นสินมากมาย ด้วยนวัตกรรมทางการเกษตรนาโนแท้ ซุปเปอร์กรีนนาโน หนึ่งแคปซูล เทียบเท่าปุ๋ยเกรด เอ สองกระสอบ หนึ่งร้อยกิโล ใช้กับนาข้าว พืชผัก สวนครัว และดอกไม้ ผสมน้ำ แปดสิบถึงสองร้อย ลิตร ใช้ได้ สองถึงสี่ ไร่ ยางพารา มัน อ้อย ปาล์ม และผลไม้ ผสมน้ำ หกสิบ ลิตร ใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ไร่ เป็นมหาศาลอาหารทางการเกษตร ใช้เพียงตัวเดียวก็สามารถปรับปรุงดิน เร่งราก เร่งผล เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล ดึงช่อ แตกกอ ผลดก ดูดซึมเร็ว ทนแล้ง ทนหนาว ไล่เพี้ย ไล่แมลง และหอยเชอรี่ หนึ่งแคปซูลเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ ต้องแคปซูลสีเขียวเข้ม พิมพ์คำว่าบริษัท Yes We Can Do แคปซูลนาโนเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษ สิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยี่สิบ แคปซูล ราคา สองพัน บาท แถมฟรีอีก ห้า แคปซูล หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา เจ็ดพัน บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลยครับ
ปุ๋ยแคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข เจ็ดสิบหก ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่องประมาณชาแนล ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยง เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
Kaset panlan
ช่วงสีสันเกษตร
เกษตรพันล้านช่วงสีสันเกษตรในวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมงานของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ทางการเกษตรหรือธกส ซึ่งครั้งนี้ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสี่สุดยอดโรงเรียนธนาคาร โครงการโรงเรียนธนาคาร ธกส ณ ชั้นสอง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำนักงานใหญ่บางเขน โดยมีนายลักษณ์ วัจนานวัฒน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกส เป็นประธานในพิธี
โครงการโรงเรียนธนาคาร ธกส เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ ธกส ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อส่งเสริมการออมเงินในกลุ่มเยาวชน และสร้างนิสัยการออมเงินตั้งแต่เยาว์วัย โดยปัจจุบันมีโรงเรียนทั่วประเทศกว่า เก้าร้อย แห่งเข้าร่วม
หนึ่งในกิจกรรมที่ น่าจะเป็นการสะท้อนนะบทบาทการทำหน้าที่ ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากทางกระทรวงคลังก็คือเรื่องของการที่เราจะทำงานร่วมกับโรงเรียนนะครับซึ่งถือว่าเป็นชุมชนใหญ่ ในการส่งเสริมวินัยการออมนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญของธนาคารเรื่องหนึ่งนะครับธนาคารได้ ดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีความดีใจมากนะครับที่ได้มีโรงเรียนนะครับทั่วประเทศจำนวนประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าแห่งเนี่ยได้เข้ามาร่วมในโรงเรียนธนาคารของเรานะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจความดีใจของผู้บริหารธนาคารเพื่อนพนักงานธกสด้วยแล้วก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณโรงเรียนทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสามร้อย กว่าแห่งที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการนี้นะครับแล้วก็ในจำนวน หนึ่งพันสามร้อย กว่าแห่งเนี่ยนะครับเราก็ได้มีนะครับการแข่งขันการทำความดีนะครับก็คือ ได้ให้โอกาสกับ โรงเรียนเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้มาแสดงออกนะครับให้น้องๆนักเรียนที่ได้ทำหน้าที่ อยู่ในโรงเรียนธนาคารนะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในฐานะของ ประธานกรรมการกรรมการผู้จัดการนะครับเจ้าหน้าที่ ของโรงเรียนธนาคารนะครับได้มีการแสดงออกนะครับเพื่อที่จะ ให้ มีภาพความชัดเจนว่าเราทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ยนะครับแล้วก็ได้มีการประกวดในระดับจังหวัดในระดับภาค และสุดท้ายก็ในระดับประเทศนะครับซึ่งเราก็ได้โรงเรียนสุดยอดโรงเรียนธนาคารมาทั้งหมดสี่แห่งนะครับก็ถือว่าน้องๆที่มารวมตัวกันที่นี่นะครับถือว่าเป็นสุดยอดของโรงเรียนธนาคารก็คือ หมายความว่าได้ประกอบกิจกรรมนะครับในโรงเรียนธนาคารนะอย่างมีระบบอย่างมีระเบียบนะฮะแล้วก็สะท้อนถึงวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนของ เรื่องของวินัยการออมในภาคครัวเรือนโดยสะท้อน ออกจากทางเยาวชนของชาตินะครับก็คือธกสก็จะมีหน้าที่อีกภาคหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะไปทำหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจก็คือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำการเกษตรทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนน้องๆว่า ในธกสเนี่ยก็จะมีหน้าที่สองส่วนนี้นะครับแต่ว่าส่วนที่ให้น้องๆช่วยตอนนี้นะครับก็คือส่วนที่เป็นบทบาทในเรื่องของการสร้างวินัยการออมในภาคครัวเรือนนะครับ
อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ ธกสเน้นย้ำเสมอ ก็คือให้เข้าใจสมการการออมที่จะต้องมาจากรายรับลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย และโรงเรียนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมการออมในโครงการเรียนธนาคาร สามารถติดต่อได้ที่ ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ติดต่อฝ่ายเงินฝากและศูนย์บริการลูกค้า หนึ่งห้าเก้าสาม ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช